พอเต้าหู้เขา เขาเริ่มกรอบแล้วครับ นี่ครับมันจะกรอบๆหนังตึงๆกรอบๆ กรอบแต่ผิวกรอบนอกให้มันนุ่มในครับผมเขาตักออก น้ำมันจะติดกระทะนี่แหละครับก็ใส่ กรองลงไปเจียวครับ ตามด้วยหมูครับ น้ำตาลทรายครับ ชูรสครับผม ฝาเขียวครับ ซีอิ๊วขาวครับ ถั่วงอกหัวโตนี่สิมีความ เหนียวกว่าถั่วงอกธรรมดาครับ น้ำมันหอย พริกไทยครับ เรียบร้อยครับผมถั่วงอกหัวโตผัดหมูสับเต้าหู้ครับครับผม เรียบร้อยครับผมถั่วงอกหัวโต ผัดเต้าหู้หมูสับครับโรยด้วยหอมซอยครับผมไปครับไปกินกันนะครับนี่จะนี่จะเป็นเต้าหู้หัวเอ้ยถั่วงอกหัวโตครับเอาสิมาผัดกับเต้าหู้หมูสับครับผม ลำดับแรกเขาจะทอดเต้าหู้ให้กรอบกันครับ